สวัสดีค่ะ ประหยัดก็พาหลานชายมาเล่นสไลเดอร์มาเล่นที่โรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าวันนี้แวะมาที่ร้านของคุณแม่
โอ้ยจะมันนานตื่นเนาะไปสองตัวแล้ว
ริตาด้วยค่ะ ก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ
มานี่แล้ว มานั่งนี่แล้ว
คุณยายมารับหลานเหรอคะ
มารับหลานนั่นน่ะมันยังไม่ทันลุกเลยนะสองรอบแล้ว เอามานี่แล้วว่ามานี่
อย่าแกล้งคุณยายลูกอย่าแกล้งคุณยาย
มันแต่ยาดีเอ้ย เออตกแล้วลูกละ ตก
เจ็บ เจ็บ เจ็บหัว
เล็กเล็กเล็ก
เจ็บหัวเพราะว่าชน
ไม่ตก
อ๋อเจ็บเหรอลูก
ยายกลัวตก ถ้าลูกบอลไปมันสิถอยหลังมาที่ตกลงขึ้นวะ ลงมาข้างล่างเด้อ เล่นกันข้างล่างเด้อ โอ้โห ไปเอาเลย ไปเอาเลย
ไหนล่ะ
มาลงนะแม่ลง
อยู่ไหน
ลงมานี่
เดี๋ยวป้าเอาให้
เออลงข้างนั่นละ ไปแล้วไปเอาเอง ไปเอาเอง ไหนลูกเออนั่น โอ้นะ ไปเอาบอล ไปบอล โอ้ยจะเป็นน้ำเลยเลย ทำเลยนะ
ทำไมไม่ใส่รองเท้า ไปใส่รองเท้า ไปใส่รองเท้า ไป เดี๋ยวเท้าแผล
ไปบ้าน เปิ้นน้ำเต็มแค่นั้นกว่า โอ้คำแล้ว 3 โมงแล้ว คำไหนมันที่3 โมงแล้ว ลุกมันเลยเป็นอย่างเวลาลุก เนี่ยอย่าถอยหลังมาที่ตกตั้งเจ้า
ระวังหัวชนนะลูกระวังหัวชน ระวังหัวชน
ยิงไปทางนู้น
กิ้งไปทางโน้น
คือ
เอาตูดมา
ดื้อ
ตูดมา
ยี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ได้แล้วได้แล้ว
ประหยัดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ขึ้นมาแล้ว
พาหลานๆมาเล่นที่โรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเล่นสไลเดอร์ค่ะ บ๊ายบาย